สวัสดีครับท่านผู้ชม รองเท้าผ้าใบ nike อย่างนี้นะครับ อาการมันเป็นอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับ คือถ้าจะติดกาวอย่างเดียวมันไม่อยู่นะครับ อาการแบบนี้ต้องเย็บรอบนะครับ เพราะ พวกนี้อายุมันซื้อมาจากร้านก็ประมาณสัก 4-5 ปีมันก็หมดอายุแล้วนะครับเนี่ยขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ ดึงอันนี้ออกเลยนะครับ นะครับสังเกตว่าบริเวณนี้นะครับ มันจะเป็นคราบไขหมดนะครับ นี่นะครับ มันจะมีคราบไขเต็มหมดถ้าเราทากาวไปแล้วฮะ มันจะไม่ติดนะครับ นี่ครับ สังเกตคราบไขมันมันจะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่นะ นี่นะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับนี่นะฮะ เนี่ยก็คือนะครับคราบไขมันนะฮะ ที่มันเสื่อมสภาพแล้วฮะคือมาทากาวถ้ามันโดนกาวแล้วมันจะละลายแล้วมันจะไม่ติดนะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ ใช้น้ำมัน 91นะครับ จุ่ม ชุบน้ำมันให้เปียกๆเลยนะครับ ชุบแล้วเราก็มาทำการเช็ดนะครับ เช็ดให้มันออกเยอะๆเลยนะครับ ปัญหามันก็คืออยู่อย่างนี้นะครับ มันเป็นคราบไขมันนะครับ กาวมันเสื่อมสภาพแล้วมันหมดอายุนะครับ เช็ดออกทำความสะอาดให้หมดนะครับ ต้องทำความสะอาดให้หมด ใส่เยอะๆก็ดีที่สุดนะครับน้ำมันได้ใส่เข้าไปเลยนะครับ คือเราจะใช้กระดาษทรายครับ มันจะไม่ออกนะครับ กระดาษทรายจะเสียนะครับ กระดาษทรายมันจะไม่คมอ่ะวิธีแก้ก็ทำนี้นะครับ เอาน้ำมัน9195ทินเนอร์ก็ได้นะครับ เช็ดออกให้หมดนะครับ เช็ดออกให้หมดเลยนะครับ แต่บริเวณนี้มันไม่ค่อยมีไม่เป็นไรครับอันนี้อย่างนี้ไม่ต้องเช็ดก็ได้ครับเพราะอันนี้เป็นผ้าครับ แต่ถ้ามันมีเยอะๆก็ต้องเช็ด อันนี้นี่มัน ดูแล้วมันไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเช็ดก็ได้ แต่ถ้ามีก็ต้องเช็ดนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวรอกาวมันแห้งรอน้ำมันไม่แห้งแป๊บนึงแล้วใช้กาวทานะครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้าจะทาไปเลยก็ไม่อยู่ครับตรงนี้เราแป๊บเดียวนะครับเพราะ น้ำมันนี่มันแห้งไวนะครับ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวก็ทาได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องมาทาด้านนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนก็ใช้นี่นะครับใช้กาวแดนรอบเนี่ยนะครับ กาวยางเหลืองๆนะครับเปิดกาวเลยนะครับ เปิดกาวแล้วก็ใช้แปรงนะครับ แปรงนี่ทาเข้าไปนะครับ ขั้นตอนทาก็ทำอย่างนี้นะครับ ตักกาวขึ้นมาเลยนะครับ ปาดกับฝากระป๋องนี่นะครับ วิธีทาก็ทำอย่างนี้นะครับทาร้อยเก้ามานะครับ ลากมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ลากมาอย่างนี้เลยครับอย่าให้มันเลอะนะครับเลอะไม่ได้นะครับเลอะหมดดูเช็ดออกไม่ได้นะครับ มันเป็นผ้านะครับมันเป็นรองเท้าผู้หญิงด้วยนะครับ อย่าให้มันเลอะเลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะไม่พอใจนะครับ ต้องทำให้มีฝีมือหน่อยนะครับ ถ้าทำพลาดทำเลอะเดี๋ยวลูกค้าเขาไม่มา ต้องพยายามหน่อยนะครับใจเย็นนะครับ ถ้าช่างมือใหม่นะครับ ทาพยายามอย่าให้เลอะนะครับ ทาต้องลากยาวๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ลากอย่างนี้มาเลยนะครับ เราต้องเริ่มต้นในตรงที่ขอบก่อนนะครับกาวหมดแล้วเราก็ตักกาวใหม่นะครับ ตักกาวไปแล้วเราก็ ลากตามเส้นเดิมมันด้วยนะครับ อย่าให้มันเลอะอย่าให้มันเกินนะครับให้มันพอดีนะครับ ถ้าเลอะแล้วมีปัญหาเนี่ยลูกค้าติเดี๋ยวลูกค้าไม่พอใจนะครับ เพราะคู่หนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะครับ1,000 2,000นะครับ ต้องเลอะ ทาอย่างนี้นะครับ ลากยาวเลยนะครับ ไม่มีปัญหาว่ารองเท้าเก่านี่ ถ้าลอกออกมาแล้วคราบกาวเก่ามันจะเห็นเป็นเส้นเลยนะเราก็ทาตามนี้นะครับ นะครับ ตอนแรกเราต้องทาขอบก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็มาทาตรงพื้นนี่นะครับ นี่ครับทาพื้นเลยนะครับ กาวหมดแล้วเราก็ตักกาวใหม่นะครับ นะครับ นี่นะครับทาอย่างนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็พึ่งไว้10 นาทีนะครับ ครับตรงนี้อีกข้างนี้แห้งแล้วที่เราเช็ดน้ำมันเมื่อกี้เดี๋ยวนี้แห้งแล้วทาได้เลยนะครับตักกาวมาเลยนะครับ ตักกาวมาเลย ทาเวลาทาก็ทาอย่างนี้นะครับ ตักขึ้นอย่างนี้นะครับถ้าเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่อย่าให้มันพยายามอย่าให้มันเลอะขอบตรงนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับนี่ครับทาอย่างนี้เลยครับ กาวนี้ไม่ได้นะถ้าเลอะแล้วมันเช็ดยากนะครับมันเป็นกาวยางสีมันเหลืองมันเข้ม กาวหมดแล้วก็ตักใหม่นะครับ เราก็ทาไปเรื่อยๆนะครับ ทาให้ทั่วแล้วครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ทาตรงนี้เลย ทิ้งไว้10 นาทีนะครับ รอให้กาวมันแห้งแล้วเราก็มาติด ฝาน้ำมันไว้กับมันจะระเหย หลังจากที่กาวมันแห้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการติดนะครับ เวลาติดเราก็ทำอย่างนี้นะครับ เอาตรงส้นนี้นะครับตรงส้นตรงนี้นะครับ เล็งให้ตรงเป๊ะเลยนะครับอย่าให้มันเบี้ยวมันเอียงนะครับ เล็งศูนย์ให้มันตรงนะครับ เล็งศูนย์ให้มันตรง เอาติดกับรอยกาวเดิมนะครับ พอได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับ พอติดอย่างนี้เราก็ดันติดอย่างนี้นะครับกดเข้ามาครับ เสร็จแล้วเราก็มือเราเนี่ยสอดเข้าไปนะครับสอดเข้าไปในเนี่ยเพราะรองเท้านี่มันเป็นรองเท้าคู่เล็กเกินไปฮะ นะครับเราก็ทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเราติดแบบเพศนี้มันจะไม่ได้ครับนี่นะครับมันจะยาวนะครับตัวนี้มันจะยืดออกและตัวนี้มันจะหดและอย่างนี้เป็นยางยืดนะครับมันเป็นยืดได้นะครับต้องทำอย่างนี้นะครับเอามือเราสอดเข้าไปข้างในนะครับ สอดเข้าไปข้างในแล้วเราก็ปะอย่างนี้นะครับปะให้มันได้รอยเดิมเลยนะครับ พอได้รอยเดิมปุ๊บเราก็ไล่ตั้งแต่นี่เลยนะครับ นี่ครับไล่ตั้งแต่นี่เลยติดอย่างนี้นะครับ ติดอย่างนี้นะครับติดให้ได้รอยเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับติดให้มันได้รอยเดิมเลยนะครับ นี่นะมันจะไม่ตรงนะครับ ยังได้รอยเดิมเพราะสังเกตง่ายๆนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็ได้หมายความว่ามันได้รอยเดิมแล้วนะครับปะเข้าไปเลยนะครับ ปะมาเนี่ยเป๊ะเลยนะครับรูไหนรูนั้นร่องไหนร่องนั้นเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับ แล้วข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างนี้มันก็ได้พอดีของมันนะ นี่นะครับ ได้ดีของมันเลยปุ๊บเลย เสร็จแล้วก็ ไล่บิดบิดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมันจะติดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับได้เป๊ะได้ตรงเป๊ะไม่เลอะเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาด้ามเข็มนะครับ เอาด้ามเข็มนี่นะมาตอกตอกตรงนี้นะครับ ตอกให้รอบเลยนะครับตอกนี้เลยครับ ตอกให้รอบเลยนะครับ เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพรองเท้าออกกำลังนะครับอย่างนี้ฮะใส่เที่ยวใส่ อะไรก็ได้นะครับใส่เที่ยวก็ได้ออกกำลังก็ได้ครับเป็นรองเท้าประเภทนี้นะครับ มันเป็นโฟมนะครับประเภทนี้จะเซาะร่องไม่ได้ครับเวลาเย็บเราต้องเย็บเลยนะครับ นี่นะครับ พูดถึงถ้าไม่เย็บก็ได้นะครับแต่คุณภาพมันแค่ 80% หมายถึงลูกค้าที่จู้จี้จุกจิกไม่อยากให้เห็นรอยเย็บนะครับก็ได้อยู่แต่เราไม่รับประกันนะครับเพราะว่าคุณภาพมันจะอยู่แค่ 80% ครับอันนี้ลูกค้าเขาตั้งใจให้มาเย็บเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเย็บตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำการเย็บนะครับเวลาเย็บก็ใช้ด้ายไนล่อนนะครับเบอร์15นะครับเข็มเบอร์3นะครับ เข็มเบอร์3นี่นะถ้าเราไปซื้อตามร้านมันไม่ได้มาตรฐานนะครับมันจะใหญ่กว่าแต่ผมทำเองมันจะเล็กนะครับมันจะพอดีกับด้ายนี่เลยนะครับ พอเย็บแล้วจะสบายมือมากๆเลยนะครับถ้าใครได้สัมผัสจะติดใจนะครับแต่ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันบอบบางมากนะครับสำหรับงานอ่อนนะครับ ถ้างานแข็งไม่ได้นะครับ คือพื้นอย่างนี้เป็นพื้นโฟมนะครับไม่มีปัญหาครับพื้นแบบนี้จะเซาะร่องไม่ได้นะครับในเมื่อเซาะร่องไม่ได้เราก็เย็บอย่างนี้ไปเลยนะครับเวลาเย็บก็ทำอย่างนี้แทงให้มันชิดๆขอบข้างบนหน่อยนะครับเริ่มตั้งแต่นี้ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จับได้อย่างนี้นะครับ จับได้อย่างนี้นะครับคล้องได้ด้านในออกมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ไว้ได้ยาวประมาณ2 รอบนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ไว้2 รอบแล้วก็เย็บไปความที่ห่างไม่ถึงเซนนะครับ ค่อนๆเซนนะครับไม่ถึงเซนนะครับแต่พูดง่ายเกินครึ่งนะครับเกินครึ่งเซนเข้าไปแต่ไม่ถึงเซนนะครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับบิดเกลียวด้วยนะครับดึงพอดีนะครับอย่าดึงมากนะครับ อย่าดึงแน่นมากนะดึงแน่นแต่ถ้าดึงแน่นมากมันจะไม่ดีนะครับ มันจะคับนะครับแล้วใส่เวลาเขาใส่มันจะมีปัญหานะครับเนี่ยทำอย่างนี้นะบิดเกลียวทุกครั้งนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ความที่ห่างค่อนเซนไม่ถึงครึ่งนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้สีขาวนะครับเพราะว่าพื้นเป็นสีชมพูนี่มันเข้ากันได้อยู่แล้วนะครับก็เย็บนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเอาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ บิดเกลียวด้วยทุกครั้งนะครับห้ามดึงแรงห้ามดึงแน่นนะครับเพราะว่า รองเท้าแบบนี้มันจะมีปัญหานะครับเพราะว่าถ้าเย็บเข้าไปแล้วบางคนไม่รู้ดึงฉันแน่นกลัวมันจะหลวมนะยิ่งเราดึงได้แน่นเท่าไหร่แรงเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะคับไปขนาดนั้นนะครับเวลาใส่แล้วมีปัญหามากเลยนะครับต้องดึงแบบพอดีพอดีนะครับ ไม่ต้องไปตึงอะไรมากครับเอาแค่ว่าปมจมนี่ก็ได้แล้วนะครับทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับรองเท้าอันนี้เป็นเบอร์เล็กนะครับ เป็นรองเท้าผู้ใหญ่แต่เท้าเขาเล็กตัวเขาเล็กนะครับ บางทีมันเป็นแบบประเภทยืดๆนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาเย็บมันต้อง ถอดตัวนี้ออกก่อนนะสายที่รัดไว้เนี่ยแต่ผมขยายออกแล้วนะครับมันไม่แน่นะเนี่ยมันเป็นยี่ห้อ nike นะครับ เป็น nike นะครับ เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ บิดเกลียวทุกครั้งนะครับแนบข้างหน้าแล้วก็ดึงข้างในเข้าไปนี่นะความที่ห่างไม่ถึง1 เซนนะครับ ค่อนๆเซนนะครับ ถ้าครึ่งก็ไม่ไหวมันถี่ไปเพราะว่ามันเป็นได้ เบอร์15ครับเย็บลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็มาถึงหัวแล้วนะครับ มาถึงหัวแล้วครับเป็นรองเท้าแบบนี้ตัวนี้มันกว้างหน่อยไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับจับได้ก็จับปกติอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับส่งเข้าไปด้านในนะครับ ส่งเข้าไปข้างใน ก็ค้อนเข้ามาดึงเข้ามานะครับนี่นะครับ บิดเกลียวทุกครั้งครับดึงเข้าไป อย่างนี้นะครับ เป็นรองเท้าประเภทยางยืดๆด้วยนะครับ เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันจะยากหน่อยนะถ้าเป็นมือใหม่นี่จะยากมากเลยนะครับตรงหัวนี่นะครับ บิดเกลียวทุกครั้งนะครับ เน้นอย่าดึงแรงมากอย่าดึงแน่นมากนะครับมันจะคับ เพราะรองเท้าวันนี้มันโหดได้นะครับ ถ้าเป็นรองเท้าแบบแข็งๆอยู่กับที่อยู่กับตัวอย่างนั้นดึงแรงก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ดึงแรงดึงแน่นมากมากก็ไม่ได้ มันจะคับ ทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เน้นความถี่ห่างก็ไม่ถึงเซนสไตล์ของผมนะฮะ เย็บไปลูกค้าติดใจทุกรายนะครับ เย็บก็ต้องให้มันได้ ขนานกันเลยนะครับห้ามมันต่ำบ้างสูงบ้างไม่ได้นะความถี่ห่างก็ให้มันเท่ากันเลยนะครับ ต้องพยายามนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผมนี่ใหม่ๆกว่าจะได้กันนานเหมือนกันนะฮะ ต้องใช้ความพยายามเย็บนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย บิดเกลียวแนบมาข้างหน้าแล้วก็ดึงด้านในเข้าไป แทงเข้าไปชิดขอบข้างบน นี่นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับไม่มีปัญหานะครับ เน้นอย่าไปดึงได้อย่าไปดึงแรงอย่าไปดึงแน่นเกิน ดึงพอดีแค่นั้นแหละเอาแบบสบายๆ ถ้าดึงแน่นรับรองมันจะใส่ไม่ได้นะครับมันจะคับเลยฮะ มันจะโหดเพราะว่ารองเท้าผ้าใบจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ มันไม่เหมือนรองเท้าหนังทั่วไปถ้ารองเท้าหนังแบบพื้นแข็งๆงั้นดึงแน่นดึงแน่นดึงแรงแค่ไหนมันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่นี่มันต้องเบาๆมือหน่อยห้ามดึงแรงดึงแน่นไม่ได้มันจะคับ นี่ก็มาถึงตรงส้นนี่แล้วนะครับ ถึงส้นตรงนี้แล้วครับใกล้จะเสร็จแล้ว บิดเกลียวทุกครั้งแนบข้างหน้าดึงด้านในเข้าไป นี่นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว ตรงนี้ถึงส้น ช่วงส้นนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับจับแบบนี้ก็ได้ปกติแล้วครับ จับอย่างนี้นะครับปกติ เพราะว่ามันใกล้จะเสร็จแล้วตรงนี้มันโล่งมันมือเราล้วงเข้าได้ง่ายไม่มีปัญหา นี่นะครับใกล้จะเสร็จแล้ว ความถี่ห่างก็ไม่ถึง1 เซนไม่ถึง1 เซนค่อนๆเซนนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นรองเท้าเดินเพื่อสุขภาพเดินออกกำลังกาย เน้นอย่าดึงแรงอย่าดึงแน่น มันจะคับ อย่างนี้นะครับใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วอีกไม่กี่เข็ม ใกล้จะเสร็จแล้วอีก 2-3 เข็มก็ได้ละ ปิดเกลียวทำอย่างนี้ อย่างนี้ อีก2 เข็ม บิดเกลียวเข้าไปอย่างนี้ ในเข็มสุดท้าย แล้วเราต้องมัดเส้นที่มันตึงนะครับ มัด2 รอบอย่างนี้นะครับ กระตุกกระตุกให้มันแน่นแล้วก็ดึงเส้นในเนี่ยเข้าไป พอเสร็จแล้วเราก็ ตัดนิดตัดเหลือเศษนิดหน่อยนะครับเพื่อเราจะเผาไม่ให้มันแตก ด้านในเราก็ตัดออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไฟแช็กเนี่ยลนตรงนี้นะครับลนตรงเส้นที่มันแตกปลายเลยนะครับถ้าลนอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เสร็จทุกครั้งก็เอาพื้นข้างในนี้ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ เป็นรองเท้าผ้าใบ nike นี่นะครับใส่เข้าไป นะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับมันจะไม่ คับนะครับในกรณีถ้าเราดึงเราเย็บ ดึงได้แน่นปุ๊บมันจะหดอย่างนี้ครับเวลาใส่ปุ๊บมันจะยืดตึงอย่างนี้เสร็จแล้วมันจะบีบเท้าครับแต่นี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเย็บแบบสบายๆนะครับเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับ นี่นะครับ วิธีเย็บรอบจะเป็นลักษณะนี้นะครับความถี่ห่างนี้นะฮะ ไม่รู้กล้องโฟกัสได้เปล่าเนี่ยเพราะว่า ตาผมก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ดูเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยนี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ความถี่ห่างครับ เสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม